ครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ จะได้มีโอกาสพูดสั้นๆนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องถ้าให้พูดเรื่องกีฬาเนี่ยก็น่าจะยาวสวัสดีครับท่านรองนายกครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ สิ่งที่ผมได้รับมอบหมายให้มาพูดนั่นก็คือเรื่องของ การเป็นเมืองกีฬา นะครับหลายคนวันนี้ผมทราบว่า เชื่อว่าพวกเรารู้กันแล้วว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นเมืองกีฬา แต่ว่า ทำไม ทำไมมันจะต้องเป็นเมืองกีฬา เราเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไม ทำไมจะต้องเป็นเมืองกีฬาทำไมจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ผมฟัง ทั้งสามท่าน ที่พูดไปก่อนหน้านี้ ผมได้ข้อสรุปอย่างหนึ่ง ว่าทั้งสามท่านเนี่ยสามารถทำอะไร และประสบความสำเร็จได้นั่นก็เพราะว่า เขารู้ว่าเขาเป็นใคร เขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไร และเขารู้ว่าเขามีอะไร ผมเริ่ม จากตรงนี้ครับ ตอนที่ผมอายุสิบสามปี ผมเป็นเด็กที่ อ้วนมากนะครับ ตอนนี้ก็อ้วนนะครับ แต่ตอนนั้นอ้วนมาก อายุสิบสามปีเนี่ยหนักหกสิบห้ากิโล ผมก็ไปเรียนโรงเรียนประจำ อยู่ที่นครปฐม ถ้ามองกลับไปวันนั้นก็คือปีสามสอง ผมเชื่อว่าทุกท่านทันข่าวนี้หมดเลย ที่มีข่าวบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษกินดิน ใช่ไหมครับ ไปที่ไหนคำถามที่เขามักจะถามคนศรีสะเกษก็คือจังหวัดเธอกินดินจริงหรือเปล่า ผมก็ ไปอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็บอกเขาว่ามาจากศรีสะเกษ เพื่อนๆเขาก็ถามว่าเฮ้ย มึง ศรีสะเกษอยู่ที่บ้านมึงเขากินดินกันเหรอ ผมก็ก็ก็กินตามข่าวแหละพี่มันเป็นดินโป่งพวกสัตว์มันก็มากินได้ แล้วกินดินแล้วทำไมอ้วนอย่างนี้วะ นั่นคือปมแรกเลยนะครับในชีวิตผมที่ผมคิดว่า อนาคตเนี่ยผมอยากจะทำอะไรที่ศรีสะเกษ ผมด้วยความที่เป็นเด็กอ้วนผมไม่รู้จัก ออกกำลังกายครับ ไปเล่นกีฬาก็ไม่ชอบเล่นกับเพื่อนมีชกต่อยกับเพื่อนบ้าง เพราะว่าตัวใหญ่กว่าเขา ไปเตะฟุตบอลก็วิ่งไม่ทันเขา ส่วนมากจะชอบนิยมไปกระโดดยางกับสาวๆเพราะว่ามันสนุกดีนะครับ พอไปอยู่โรงเรียนประจำเขาบังคับให้เล่นกีฬา ผมได้รู้จักกีฬาชนิดหนึ่งก็คือกีฬารักบี้ฟุตบอล พอไปเล่นรักบี้ฟุตบอลเนี่ยเราต้องเริ่มวิ่ง เราต้องเริ่มฝึกทักษะทางกาย เล่นกีฬาเป็นแค่ชนิดเดียวเท่านั้นครับ หลังจากนั้นจากเด็กที่ไม่เคยเล่นกีฬา กลายเป็นว่าเราอยากจะเล่นกีฬาอะไรก็ได้ ผมก็รักกีฬารักบี้ฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ มาอยู่มหาวิทยาลัย ก็ไปอยู่ชมรมรักบี้ฟุตบอล ฝีมือก็ไม่ได้เก่งมากครับไม่ได้ถึงขนาดตัวโรงเรียนตอนสมัยเรียนหนังสือแต่พอมาอยู่มหาวิทยาลัยไม่มีคนเล่น เราก็ไปเล่น และผมก็ได้รู้ความจริงข้อหนึ่งครับ ว่า แม้แต่กีฬา ก็ยังไม่มีความเท่าเทียมกันเลย ทำไมล่ะครับ เพราะผมเล่นรักบี้ฟุตบอล เวลาไปซ้อม สาวๆก็ไม่มาดู สาวๆเขาจะไปดูฟุตบอลกันหมด เวลาจะไปแข่งมหาวิทยาลัยเขาก็เตรียมรถบัสปรับอากาศสองชั้น รับนักฟุตบอลไปแข่ง แต่พอถึงเวลานักรักบี้บอกว่าจะไปแข่งมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบอกไม่มีงบ เราก็ต้องลงขันกันเช่ารถเมล์ส้ม แล้วก็ไปแข่งกันเอง เราก็มีความรู้สึกว่า แม้แต่กีฬาเนี่ยเขาก็ยังเลือกเลยว่ากีฬาไหนคนนิยม กีฬาไหนไม่มีคนนิยมวันนี้ ลองไปถามที่โรงเรียนนะครับว่าถ้าจะให้เด็กเล่นกีฬาเขาจะพูดถึงอะไร ฟุตบอล ใช่ไหมครับฟุตบอล บาสเกตบอลน้อยมากวอลเลย์บอลน้อยมาก วันหนึ่ง ผมมาทำหน้าที่เป็นนายกสมาคมกีฬา เราก็เลยคิดว่า อันดับแรกเราต้องเปิดพื้นที่ ให้ทุกคนได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะเตะฟุตบอลได้ ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะตีวอลเลย์เป็น แต่เราจะทำยังไงล่ะ เราจะเปิดโอกาส ให้คนที่เขาไม่สามารถ เล่นกีฬาที่คนนิยมได้ และเขายังไม่รู้ว่าเขา ถนัดอะไรเขาได้มีโอกาสมาลอง แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้คือผมไปกีฬาแห่งชาติที่เชียงใหม่ครับ ไปเชียงใหม่ปรากฏว่าไปดูในสนามกีฬาของเขาเชียงใหม่จังหวัดใหญ่ไหมครับ จังหวัดใหญ่เมืองท่องเที่ยว ไปดูการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเขาเข้าไปในสนามกีฬา ปรากฏว่าไม่มีคนดูเลย ผมออกมาผมก็ไปถามตุกตุกถามตุกตุกว่าพี่ รู้ไหมเขามีกีฬาแห่งชาติ รู้เจ้า แล้วทำไมคนเชียงใหม่ไม่ไปดูกีฬาเลย เขาก็บอกว่าคนเชียงใหม่บ่ว่างกับเจ้า ทุกคนทำมาหากิน นี่คือคำตอบของเขาแล้วกลับมาดูบ้านเราครับ ฟุตบอลเตะทีนึงเป็นไงครับ คนเต็มสนามเคยถามตัวเองว่าแล้วคนบ้านเราเขาไม่หากินหรือไงวะ แต่ไม่ใช่ครับ คนบ้านเราชอบกีฬา เราได้เห็นว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเรามีจุดแข็งอย่างหนึ่งคือ คนศรีสะเกษชอบดูกีฬา คนศรีสะเกษ มีความร่วมไม้ร่วมมือ มีจิตอาสาที่จะให้ความร่วมมือในกิจกรรมลักษณะนี้มาก เรามาดูต่อครับ คนศรีสะเกษ ออกกำลังกายประชากรเราล้านสี่แต่จากการเก็บสถิติคนศรีสะเกษเราเนี่ยมีคนออกกำลังกายอยู่ประมาณ เก้าแสน คน สนามกีฬา หรือสถานที่ออกกำลังกายสนามกีฬาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนเกาะกลางน้ำอย่างเดียวนะครับ สนามในโรงเรียน สวนสาธารณะ ตามอบต.ตามชุมชนต่างๆสนามกีฬาเนี่ยสถานที่ออกกำลังกายเรามีอยู่ประมาณ สองพัน กว่าแห่ง หมายความว่าเรามีสถานที่ออกกำลังกายเพียงพอ ทีนี้ก็มาตอบดูโจทย์ ดูโจทย์ว่า จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดกินดิน วันนั้นเราเป็นจังหวัดที่จนที่สุด เราจะสร้างบ้านของเรายังไง เราไม่ได้โชคดีเหมือนคนอื่นครับ ที่ตื่นเช้ามาเราก็เจอทะเล ตกเย็นมาก็มีฝรั่งขับรถมามาเที่ยวทะเล เราไม่ได้มีภูเขาสวยๆ เราไม่ได้มี ศิลปะวัฒนธรรมที่จะดึงนักท่องเที่ยว เข้ามามากๆเหมือนอย่างจังหวัดอื่นเขา วันนี้ถ้าถามถึง อุบล ถามถึงจังหวัดอุบลถามว่าคิดถึงงานอะไรทุกคนตอบเสียงไม่แตกเลยครับ แห่เทียน ถามว่าสุรินทร์มีงานอะไรทุกคนตอบเสียงไม่แตกเหมือนกันครับ งานช้าง ยโสธรมีงานอะไรเสียงเป็นหนึ่งเดียวกันครับ บั้งไฟ ศรีสะเกษล่ะทำบั้งไฟสู้เขาได้ไหมไม่ได้ครับ แต่ถ้าให้ไปพนันบั้งไฟเราสบาย ไปหาได้ตามร่มต่างๆ เราไม่ได้มีอะไรแบบนี้ เราไปทำแข่งกับเขาเราก็สู้เขาไม่ได้ เราก็ต้องทำของเราเอง เราเริ่มครับเอาอีเวนต์กีฬาต่างๆมา มาพัฒนาจังหวัด เพราะเราหวังว่ากิจกรรมเหล่านี้มันจะสามารถดึงนักท่องเที่ยว ดึงคนมาจับจ่ายใช้สอยมาใช้เงินอยู่ในจังหวัดเรา ได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่ทราบนะครับแต่สถิติที่ผ่านมาสามปี ห้าเก้า หกศูนย์ หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สถิติมีเท่านั้นรายได้จากการท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษโตขึ้นทุกปีจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็น สองพันสองร้อย เป็น สองพันเก้าร้อย เราได้เห็น เด็กเวลาก็จะหมดนะครับ เราได้เห็น โอกาสที่เด็กเขาได้เจอนักกีฬา ทีมชาติ ที่ต้องเสียเงินหลายพันหลายหมื่นหากเขาจะไปดูที่กรุงเทพ เราได้เห็นผู้ปกครองที่พาลูกมา แล้วมาดูกีฬาแล้วลูกสาวบอกแม่ว่าแม่ หนูอยากเล่นวอลเลย์หนูอยากเก่งเหมือนพี่ปลื้มจิต แล้ววันนี้น้องสปายก็เป็นนักวอลเลย์เยาวชนทีมชาติ จากการดูวอลเลย์แค่แมตช์เดียว เราได้เห็นเด็กๆนักเรียน มาดู กิจกรรมกีฬาแล้วบอกคุณครูว่าคุณครูครับ พวกผม อยากจะ เป็นนักวอลเลย์อยากจะเล่นวอลเลย์ให้เก่ง แล้วคุณครูไปต่อยอดแล้วเด็กเหล่านั้นเป็นแชมป์ประเทศไทย จากโรงเรียนบ้านทุ่งเลน นี่คือสิ่ง ที่เราได้เห็น วันนี้ ถามว่าถ้าพูดถึงศรีสะเกษ ถามว่ารู้ไหมว่าศรีสะเกษเคยกินดิน คนอาจจะจำไม่ได้ ถามว่า ศรีสะเกษ มีหอมกระเทียมดีไหม คือหนึ่งในนั้น ศรีสะเกษมีทุเรียนภูเขาไฟไหม เราคือหนึ่งในนั้น และถ้าถามวันนี้ว่าศรีสะเกษคือเมืองกีฬาไหม เราก็คือหนึ่งในนั้น การกีฬาครับ มันอาจจะ ไม่ได้ทำให้ใคร ร่ำรวยขึ้น แต่ผมเชื่อว่า กีฬาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิต ของพวกเราและลูกหลานของเราดีขึ้น ฉะนั้นวันนี้ครับศรีสะเกษกำลังก้าวเดินไปสู่เมืองกีฬา กำลังจะทำให้การกีฬาเป็น Sport for All คือกีฬาของพวกเราทุกๆคน สิ่งที่ผมอยากจะฝากในวันนี้คือพวกเรามาช่วยกัน สร้างให้เมืองกีฬาของเราเนี่ยยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านสสสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะ